จบวันทำงานข้าราชการเกษียณอายุ60 ปี ต้องลาเพื่อนพ้องน้องพี่ลาก่อนลาพี่โชคดีกันทุกคน
ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 ขอแสดงความยินดีกับผู้เกษียณอายุราชการทุกท่าน ที่ได้รับราชการ มาจนครบเกษียณ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านได้ทุ่มเท แรงกายแรงใจและความคิด ให้กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษามาอย่างจริงจังและต่อเนื่อง คุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านได้กระทำไว้ นับว่าเป็นความภาคภูมิใจยิ่ง และถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ายิ่งอย่างแท้จริง ถือเป็นแบบอย่างที่ดี และจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไปผมขอชื่นชมและยกย่องในเกียรติคุณของทุกท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
จบวันทำงาน
หลายสิบปีกับชีวิตราชการ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความสำเร็จผ่านอุปสรรคนานับประการ ชีวิตการทำงานที่คลุกเคล้าทั้งความชื่นชมและความผิดหวัง แต่สิ่งที่ครูภาคภูมิใจที่สุดคือการนำพาลูกศิษย์ก้าวผ่านความไม่รู้สู่สถานะของคนคุณภาพตามเป้าหมายที่สังคมคาดหวัง ในปีงบประมาณ 2558 มีข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและลูกจ้างในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 เกษียณอายุราชการทั้งสิ้น 77 ท่านประกอบด้วย
เวียนมาหมดวาระกันอีกคน สุดท้ายต้องมาถึง
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 จำนวน 1 ท่าน ผู้อำนวยการสถานศึกษา 7 ท่าน ครูผู้สอน 68 ท่าน และลูกจ้างประจำ 1 ท่านดังนี้
ก็ให้สุขสันต์ทั่วกันเถิดเออ
นายบุญรอดพุทธรักษ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 วางแผนไว้หลังเกษียณอายุราชการ จะปลูกต้นไม้จัดสวน คติธรรมในการปฏิบัติงาน ต้องแปลงวิธีคิดให้เป็นวิธีทำให้ได้
ลาก่อนลาทีโชคดีกันทุก
ผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวน 7 ท่านประกอบด้วย นายสำราญคลึกคลื้นจิต ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสะพระ วางแผนไว้หลังเกษียณอายุราชการ พักผ่อนอยู่กับบ้าน คติธรรมในการปฏิบัติงาน เมื่อมีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เมื่อหมดหน้าที่ก็จะได้ไม่ต้องเสียดายภายหลัง
ท่านที่เกษียณอายุราชการก็ให้สุข
นายกิติจันปรุง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหนองชุมแสง วางแผนไว้หลังเกษียณอายุราชการ หาความสุขให้ตนเอง ดูแลธุรกิจ คติธรรมในการปฏิบัติงาน อยากมีเกียรติต้องให้เกียรติคนอื่นทุกคน อยากเป็นคนสำคัญ